สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้ก็มาเจอกับครูแนนในวิชาสุขศึกษาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการทำงานของระบบย่อยอาหารแล้ว สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็เตรียมเจ้าสิ่งนี้มาค่ะ แทนแทน เคยกินกันหรือเปล่าคะ อันนี้คือมันที่คุณครูซื้อมาจากที่ตลาดนะคะ แล้วครูก็เอามาต้มเองนะคะ พร้อมกินได้เลย แต่นักเรียนคิดไหมคะว่าถ้าเรากินเนี่ยเข้าไปอ่ะ แล้วมันจะไปผ่านที่อวัยวะใดบ้าง ใช่แล้วค่ะนักเรียน ถ้าครูกินสิ่งนี้เข้าไป มันก็จะถูกย่อยและถูกขับออกมาใช่ไหมคะ อืม อร่อย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของระบบขับถ่ายนั่นเองค่ะ โดยให้นักเรียนไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเจมส์นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ
คุณหมอครับ ทำไมเวลาที่เราวิ่งร่างกายจะต้องมีเหงื่อออกมาด้วยล่ะครับ เจมไม่เห็นชอบเหงื่อนี่เลย ตัวเจมเหม็นไปหมดแล้ว
เอาน่า เวลาที่ร่างกายของเราเผาผลาญพลังงาน ก็ย่อมจะมีของเสียออกมาอยู่แล้ว เหงื่อน่ะเป็นแค่หนึ่งในรูปแบบของระบบการขับถ่ายของเสียจากร่างกาย
ทำไมร่างกายเราต้องมีระบบขับถ่ายด้วยล่ะครับ
ระบบขับถ่ายของร่างกาย หรือระบบกำจัดของเสียจากร่างกายนั้น นอกจากช่วยขับถ่ายของที่ร่างกายไม่ต้องการแล้ว ยังเป็นระบบที่ช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมดุลด้วยนะ
แล้วระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียทางร่างกายมีอะไรบ้างหรอครับ
ระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายมีสามทาง คือ หนึ่ง ทางผิวหนัง สอง ทางปอด สาม ทางไต
แล้วระบบขับถ่ายหรือการกำจัดของเสียทางร่างกายทางผิวหนังนี้มีอะไรบ้างหรอครับ
ระบบขับถ่ายที่ออกมาทางผิวหนังจะอยู่ในรูปแบบของเหงื่อ
อวัยวะส่วนใดเป็นตัวขับเคลื่อนออกมาหรอครับ เจมส์ถึงได้มีเหงื่อได้เต็มตัวแบบนี้
เหงื่อก็จะถูกขับออกมาทางรูเหงื่อ ซึ่งถูกผลิตจากต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังน่ะ
ต่อมเหงื่อที่อยู่ใต้ผิวหนังนี้ซ่อนอยู่บริเวณอวัยวะใดในร่างกายบ้างหรอครับ
ต่อมเหงื่อแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ต่อมเหงื่อขนาดเล็กจะมีอยู่ในทุกส่วนของร่างกาย เช่น บริเวณศีรษะ แขน ขา ในขณะที่ต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นั้นจะอยู่ที่บริเวณรักแร้ ซึ่งต่อมเหงื่อขนาดใหญ่นี้มักจะมีกลิ่นที่รุนแรงมากกว่าต่อมเหงื่อขนาดเล็ก
มิน่าล่ะ เวลาเจมส์วิ่งทีไรเหงื่อออกที่บริเวณรักแร้เยอะ และมีกลิ่นแรงกว่าบริเวณส่วนอื่นของร่างกายอยู่เสมอเลย
แล้วเวลาที่เจมส์วิ่ง เจมส์สังเกตเห็นการกำจัดของเสียของร่างกายทางอื่นอีกไหม
เอ๊ะไม่รู้สิครับ เจมส์แค่สังเกตเห็นว่า เจมส์จะหายใจออกเร็วกว่าเวลาที่เดินปกติอะครับ
การหายใจออกนั่นแหละ รูปแบบของการกำจัดของเสียทางปอด
ยังไงเหรอครับ เจมส์งง
เจมส์จำได้หรือเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไร
เจมส์จำได้ว่าปอดจะต้องทำหน้าที่ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย แล้วก็ผ่านออกมาทางลมหายใจออก อ๋อ ใช่แล้ว เจมส์เข้าใจแล้วครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือของเสียจากร่างกายที่ปอดขับออกมาในรูปของลมหายใจออกนั่นเอง เออ คุณหมอครับ เจมส์รู้สึกหิวน้ำมากเลย เจมส์ขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเจมส์ เป็นธรรมดานะเจมส์ เสียน้ำในรูปของเหงื่อไปมาก ก็ต้องดื่มน้ำเพื่อชดเชยน้ำในร่างกายที่เสียไป ค่อยๆดื่มน้ำนะ เดี๋ยวจะจุกเอาได้ เจมส์จำได้หรือเปล่าว่าปอดทำหน้าที่อะไร
ครับคุณหมอ ตอนนี้เจมส์พร้อมที่จะรู้จักระบบการกำจัดของเสียของร่างกายระบบต่อไปแล้วครับ
ต่อไปเป็นระบบการกำจัดของเสียทางไตน่ะ
ไตมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายเหรอครับ
ไตเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายเมล็ดถั่วมีสองข้าง ซ้ายและขวา อยู่บริเวณด้านล่างช่องท้อง ซึ่งอยู่ใกล้กระดูกสันหลังบริเวณเอว โดยไตจะมีส่วนที่เว้ามีลักษณะเป็นกรวย เรียกว่ากรวยไต และมีท่อไตต่อไปยัง
คุณหมอครับ สงสัยเมื่อกี้นี้เจมส์จะดื่มน้ำมากเกินไป เจมส์ขออนุญาตไปปัสสาวะนะครับ
เป็นยังไงเจมส์ไปขับของเสียจากทางไตเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
อะไรครับ ของเสียที่ร่างกายขับออกมาจากไตอะ
ไตก็จะขับของเสียผ่านท่อไตไปยังกระเพาะปัสสาวะในรูปของน้ำปัสสาวะยังไงล่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเจมส์ก็ขับของเสียจากทางไตออกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เอ คุณหมอครับ แล้วการกำจัดของเสียหรือระบบขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ล่ะครับ คืออะไร
โอ้ย
คุณหมอเป็นอะไรเหรอครับ
ของเสียจากทางลำไส้ใหญ่กำลังจะโจมตีหมอน่ะ ออกจากห้องน้ำแล้วหมอรู้สึกดีขึ้น เพราะได้กำจัดกากอาหารที่ไม่ใช้ในกระบวนการย่อยแล้ว ซึ่งคนทั่วไปเข้าใจว่าเป็นของเสีย โดยกากอาหารนี้จะเหนียวและข้นเป็นของแข็ง ซึ่งลำไส้ใหญ่จะบีบตัวเพื่อให้กากอาหารขับเคลื่อนออกสู่ร่างกายในรูปของอุจจาระไงล่ะ สำหรับวันนี้ภารกิจของนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วมีอยู่ด้วยกันสองภารกิจครับ โดยภารกิจแรกเป็นภารกิจที่มีชื่อว่าคู่ไหนกันแน่ ในภารกิจนี้จะให้น้องๆช่วยกันจับคู่ภาพอวัยวะกับรูปแบบการกำจัดของเสียให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆกับภารกิจแรกสนุกกันไหมเอ่ยแต่ความสนุกยังไม่หมดลงเท่านี้ครับเรามาเพิ่มพูนความรู้กันต่อกับภารกิจที่สองกันต่อเลยดีกว่า กิจกรรมนี้มีชื่อว่าส่องสแกนดูครับ โดยพี่จะมีขวดโหลปริศนาภารกิจหน้าที่ของน้องๆก็คือช่วยกันสำรวจว่าภายในของเสียที่อยู่ในขวดโหลปริศนาว่ามีสารอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งขวดโหลเหล่านี้เป็นขวดโหลที่เจมเก็บตัวอย่างมาให้เราครับ ขวดโหลใบที่หนึ่งจะบรรจุเหงื่อ ขวดโหลใบที่สองบรรจุลมหายใจออก ขวดโหลใบที่สามบรรจุน้ำปัสสาวะ อย่าเพิ่งสายหน้าหนีครับน้องๆ เพราะในกิจกรรมนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษที่จะมาช่วยน้องๆสำรวจกันครับ นั่นคือแว่นสแกน โดยอุปกรณ์พิเศษนี้เมื่อน้องๆคลิกลากแว่นขยายไปยังที่ขวดโหล แว่นสแกนนี้ก็จะทำการสแกนสารประกอบที่มีอยู่ในของเสียเหล่านั้นออกมาให้เราดูตัวอย่างง่ายได้ครับ พร้อมที่จะสนุกกับอุปกรณ์พิเศษชิ้นใหม่กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตะลุยกันเลยครับ เริ่มจากขวดโหลขวดที่หนึ่งคลิกลากที่แว่นสแกนเพื่อสำรวจขวดโหลใบที่หนึ่งได้เลยครับ เหงื่อประกอบด้วยน้ำถึงร้อยละเก้าสิบเก้า สารอื่นๆร้อยละหนึ่ง ซึ่งได้แก่เกลือโซเดียมคลอไรด์และสารอินทรีย์พวกยูเรียนั่นเองครับ มาดูขวดโหลขวดที่สองกันต่อเลยนะครับ เรามาดูกันว่าภายในลมหายใจออกนี้ นอกจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วยังจะมีอะไรอีกบ้าง คลิกลากแว่นสแกนไปส่องดูได้เลยครับ
หลังจากที่ใช้แว่นสแกนจะพบว่าลมหายใจออกมีส่วนประกอบของไอน้ำร้อยละสอง คาร์บอนไดออกไซด์ร้อยละสี่ ออกซิเจนร้อยละสิบหก และไนโตรเจนร้อยละเจ็ดสิบแปด
เรามาสำรวจดูขวดโหลขวดที่สามกันต่อเลยครับ ภายในน้ำปัสสาวะนี้จะมีสารอะไรซ่อนอยู่บ้างนะ คลิกลากแว่นสแกนไปที่ขวดได้เลยครับ หลังจากที่น้องๆสังเกตจากแว่นสแกนจะพบว่าภายในปัสสาวะนั้นจะประกอบด้วยน้ำถึงร้อยละเจ็ดสิบและสารยูเรียอีกประมาณร้อยละสามสิบครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับกิจกรรมนี้สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยแต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนั้นเรามาทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันไปอีกสักครั้งนะครับ ระบบขับถ่ายหรือระบบการกำจัดของเสียในร่างกายนั้นมีด้วยกันสามทางซึ่งสามารถสรุปได้ดังแผนภาพครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูเรื่องราวของเจมไปแล้ว ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบขับถ่ายมากมายเลยใช่ไหมคะ และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เรียนไปนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นด้วยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกม หัวหรือไหล่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกาพร้อมกันเลยค่ะ โดยกติกาก็คือให้นักเรียนฟังคำถามจากคุณครูนะคะ โดยจะมีคำถามทั้งหมด ห้า ข้อ จากนั้นนะคะ คุณครูจะมีตัวเลือกมาให้นักเรียน สอง ตัวเลือก นั่นก็คือกอไก่กับขอไข่ ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนั้นตอบกอไก่ ให้นักเรียนเอามือจับหัว แต่ถ้านักเรียนคิดว่าข้อนั้นตอบขอไข่ ให้นักเรียนเอามือจับไหล่ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ มาเริ่มเล่นข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำถามก็คือ สิ่งที่ขับออกมาเป็นอุจจาระคืออะไร กอไก่ กากอาหาร ขอไข่ กากหมู ถ้าใครคิดว่ากอไก่ให้เอามือจับหัวค่ะ ใครคิดว่าขอไข่ให้จับไหล่ ข้อนี้ตอบอะไรคะนักเรียน ตอบว่า กากอาหารค่ะ ถูกต้องนะคะ หนึ่งคะแนนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน บางคนบอกว่าคุณครูทำไมคำถามยากจังเลยครับ ครูจะบอกว่าข้อต่อไปนะคะ คำถามยากกว่านี้อีกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาถึงข้อที่สองกันแล้วนะคะ คำถามคือ อุจจาระขับถ่ายออกมาจากอวัยวะใด กอไก่ ทวารเบา ขอไข่ ทวารหนัก ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ทวารเบาหรือทวารหนักคะข้อนี้ และคำตอบก็คือ ทวารหนักค่ะ โอเค เห็นไหมคะ ยากใช่ไหมล่ะ ไปดูข้อสามกันเลยค่ะ เข้าสู่คำศัพท์คำสาม คำถามข้อที่สาม คำถามก็คือ น้ำปัสสาวะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กอไก่ น้ำ ยูเรีย น้ำตาล ขอไข่ น้ำพริก น้ำปลา น้ำตาล ติ๊กตอก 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 หัวหรือไหล่คะข้อนี้ ตอบว่า อะไรคะ น้ำ ยูเรียและน้ำตาลค่ะ ถูกต้องนะคะ ไปดูข้อสี่เลยค่ะ ผ่านไปแล้วสามข้อนะคะ มาดูข้อที่สี่ค่ะนักเรียน คำถามจะยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆข้อที่สี่ถามว่า คำถามคือ ไต มีหน้าตาคล้ายสิ่งใด กอไก่ เมล็ดแตงโม ขอไข่ เมล็ดถั่วแดง ถ้ารู้คำตอบแล้ว เอามือจับเลยค่ะ หัวหรือไหล่คะ คำตอบคือ มีหน้าตาคล้ายกับ เมล็ดถั่วแดงค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะข้อนี้ อ่า ไปดูข้อสุดท้ายเลยค่ะ ข้อที่ห้าไปเลย แล้วมาถึงคำถามข้อสุดท้ายนะคะ คำถามข้อที่ห้าถามว่า ไตกรองของเสียมาจากสิ่งใด กอไก่ เลือด ขอไข่ น้ำเหลือง ข้อนี้ตอบอะไรคะ กรองของเสียมาจาก จาก เลือดนั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คำถามที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่นักเรียนตั้งใจดูวิดีโอของเจมส์นักเรียนก็จะตอบคำถามได้ทุกข้อเลยค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านเล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนค่ะ โดยให้นักเรียนเข้าไปทำการบ้านในลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปและส่งเข้าในอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวครูจะเข้าไปเช็คและให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย